สมาธิมีสองลักษณะแบบนิ่งเป็นอัปปนาอันนี้ก็จะเป็นอุเบกขา อีกแบบไม่นิ่งก็ไปมีไปมีอภิญญา ไปมีตาทิพย์หูทิพย์ระลึกชาติได้ ไป มี อิทธิฤทธิ์ต่างๆได้ อ่านวาระจิตของผู้อื่นได้ อันนี้มันเกิดจากการที่เราทำใจให้สงบ ที่มันจะไปทางนี้หรือไม่มันอยู่ที่ความ ความ ความสามารถของแต่ละคน บางคนสงบแล้วก็ไม่ไปไหนนิ่งเฉยเป็นอุเบกขา บางคนสงบแล้วก็ออกไป รับรู้เรื่องราวต่างๆแต่สมาธิแบบที่เป็นอภิญญานี้มันไม่เป็นประโยชน์ต่อวิปัสสนา เพราะมันไม่มีอุเบกขา มันไม่เฉย เวลาออกจากสมาธินี้มาจะสู้กิเลสไม่ได้แต่ถ้าเป็นสมาธิแบบมีอุเบกขา เวลาออกมามันจะมีอุเบกขาติดออกมา เวลาจะไปสู้กับกิเลสจะสู้ได้ กิเลสบอกให้ไปโลภก็ไม่โลภก็ได้ บอกให้โกรธมันก็ไม่โกรธก็ได้ เพราะมันมีอุเบกขามันเฉยได้ ฉะนั้นทาง ทางมรรคแปดนี้คือการหลุดพ้นจากความทุกข์นี้เราต้องใช้สมาธิแบบเฉยๆแบบเป็นอุเบกขา ถ้าเราไปทางอภิญญานี้เราจะหลง เราจะผิดสมาธิจะได้สมาธิที่ไม่เป็นประโยชน์ผู้ที่จะฆ่ากิเลสสู้กิเลสได้ก็คืออุเบกขา ที่จะเกิดจากอัปปนาสมาธิ แล้วประกอบกับปัญญาที่จะสอนว่าความอยากนี้เป็นภัยต่อจิตใจ ความอยากจะทำให้ใจไม่สงบ จะทำให้ใจต้องไปเกิดแก่เจ็บตายอยู่เรื่อยๆและสิ่งที่อยากได้ก็เป็นทุกข์เพราะว่ามันไม่เที่ยง เรามันจะไม่อยู่กับเราไปตลอด ไม่ใช่ของเรา เราไปสั่งไปห้ามมันไม่ได้ นี่คือปัญญาถ้ามีปัญญารู้ว่าการทำตามความอยากไม่ดีถ้าไม่มีอุเบกขาก็หยุดไม่ได้ แต่ถ้ามีอุเบกขาก็หยุดได้